I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ ความลับไม่มีในโลกว่าที่บิ๊กแมนยูเจรจากุนซือเสียบแทนเอริกเทนฮากรายงานล่าสุดนะครับจากเดอะการ์เดียนสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้ออกมาระบุว่า ในตอนนี้แดนเอสเวิร์ดว่าที่ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการเดินเกมเจรจากับแกมพอตเตอร์นะครับอดีตผู้จัดการทีมเชลซีเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่าเอริกเทนฮากจ่อโดนปลดหลังจากจบซีซั่นนี้ โดยเอริกเทนฮากถูกมองว่าจะตกเก้าอี้นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน เนื่องจากจนถึงขนาดนี้เซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมคนใหม่ของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังไม่เคยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อการันตีว่ากุนซือชาวดัตช์จะได้ทำงานต่อไปในซีซั่นหน้า ขณะที่อดีตนายใหญ่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมได้ระบุว่าเขาไม่ใส่ใจกับประเด็นนี้เนื่องจากยังมีสัญญากับสโมสรอยู่ อย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดสื่อชื่อดังอย่างเดอะการ์เดียนได้ออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์ล่าสุดในรั้วโอลด์แทฟฟอร์ดที่มีการรายงานออกมาเมื่อวันที่ สอง มีนาคมที่ผ่านมาว่า ในตอนนี้แดนเอสเวิร์ดซึ่งจ่อเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของทีมปีศาจแดง ได้มีการพบปะกับแกมพอตเตอร์นะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อที่จะโน้มน้าวให้เข้ามารับงานคุมทีมต่อจากเอริกเทนฮากโดยทั้งสองเคยร่วมงานกันมาก่อนในทีมไบรตันซึ่งก่อนหน้านี้นะครับสื่อเจ้าดังกล่าวได้เคยออกมารายงานว่าเซอร์จิมแรดคลิฟผ่านการพบปะกับเป้าหมายคนโปรดรายนี้มาแล้วเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาอีกด้วย เนื่องจากเขากระหายดึงตัวแกมพอตเตอร์ไปคุมทีมนี้สโมสรในลีกเมืองน้ำหอมที่เขาเป็นเจ้าของด้วย และเซอร์จิมชื่นชอบผลงานของแกมพอตเตอร์เป็นอย่างมากนะครับสมัยที่แกมพอตเตอร์ยังคุมทีมนกนางนวลแม้ว่ากุนซือวัย สี่สิบเก้า ปีจะเสียชื่อยับจากการคุมทีมเชลซีและโดนปลดเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้ว หลังทำงานกับทีมสิงห์บลูได้แค่ หก เดือนเท่านั้นสำหรับแดนเอสเวิร์ดถึงขนาดนี้เขาลาออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการนิวคาสเซิลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเจ้าตัวหวังได้นั่งเก้าอี้ตัวเดียวกันนะครับกับทีมปีศาจแดง แต่ทว่าในตอนนี้สาริกาดงใช้วิธีการจ่ายเงินเดือนให้ตามเดิม เพื่อกีดขวางไม่ให้เขาย้ายไปทำงานให้กับสโมสรอื่น ขณะที่เซอร์จิมแรดคลิฟได้ตกเป็นข่าวว่าเสนอค่าชดเชยให้กับทีมสาริกาดง สิบ ล้านปอนด์นะครับเพื่อแลกตัวกับแดนเอ็ดเวิร์ดให้มาทำงานที่ปีศาจแดง แต่เชื่อว่านิวคาสเซิลต้องการรับเงินจำนวน ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับเพื่อที่จะปล่อยตัวแดนเอสเวิร์ด ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ กูรูเชื่อนิวยินดีจ่ายแอสเวิร์ดมากกว่าปล่อยไปปลุกผี คีแรมแม็กควายผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินนะครับได้ออกมาเชื่อว่า ในตอนนี้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดยินดีที่จะจ่ายเงินค่าจ้างให้กับแดนแอสเวิร์ดมากกว่าปล่อยให้ตัวเขาย้ายไปทำงานให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยในตอนนี้แอสเวิร์ดอยู่ในช่วงพักงานกับนิวคาสเซิลนะครับภายหลังเจ้าตัวได้แจ้งความตั้งใจในการย้ายไปทำงานให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากจบฤดูกาลนี้ซึ่งจนถึงตอนนี้นะครับยังคงต้องรอกระบวนการเจรจาเพื่อตกลงเงินชดเชยระหว่างทั้งสองสโมสรอยู่โดยมีรายงานว่านิวคาสเซิลต้องการเงินจำนวนประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับสำหรับค่าชดเชยของแอสเวิร์ดโดยมีรายงานว่านิวคาสเซิลต้องการเงินจำนวน ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับเพื่อเป็นค่าเสียหายของพวกเขาในการเสียตัวผู้บริหารมือดีของพวกเขาให้กับปีศาจแดงขณะที่แม็กควายกูรูทางด้านการเงินเชื่อว่าทีมสาลิกาดงนิวคาสเซิลพร้อมที่จะขัดขวางการย้ายทีมในครั้งนี้และพร้อมที่จะจ่ายค่าเหนื่อยให้แอสเวิร์ดต่อไปในช่วงเวลาที่เหลือเนื่องจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นคู่แข่งโดยตรงในการแย่งพื้นที่ฟุตบอลยุโรปนะครับโดยคีแรมแม็กไกวกล่าวว่าผมคิดว่านิวคาสเซิลยินดีที่จะจ่ายค่าจ้างของเอ็ดเวิร์ดนะแม็กไกวกล่าวกับฟุตบอลอินไซเดอร์พวกเขามองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นคู่แข่งโดยตรงสำหรับการคว้าโควต้าแชมเปี้ยนลีกและอันดับในพรีเมียร์ลีกทุกๆอันดับในลีกจะได้เงินเพิ่มขึ้น สามจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ในตอนที่สิ้นสุดฤดูกาลที่แล้วและจะเพิ่มขึ้นในฤดูกาลหน้าอีกด้วยความหมายว่าถ้าหากนิวคาสเซิลสามารถทำอันดับจบได้สูงขึ้นกว่าเดิมด้วยการปฏิเสธการย้ายงานของเอ็ดเวิร์ดมันก็จะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับนิวคาสเซิลอย่างแน่นอนคีแรมแม็กควายกล่าวไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับหมดเวลาแอนโทนีแมนยูเล็งคว้านิโก้ติดปีกมีรายงานว่าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมพิจารณาคว้าตัวนิโก้วิลเลียมนะครับริมเส้นฟอร์มฮอตของแอตเลติกบิลเบาเพื่อมาแทนที่แอนโทนีปีกจอมหมุนที่สอบหมดอนาคตตามรายงานของสื่อโดยในตอนนี้ผู้บริหารระดับสูงชุดใหม่ของอินีออสสปอร์ตซึ่งเป็นทีมงานของเซอร์จิมแรดคลิฟได้กำลังพิจารณาอนาคตของแอนโทนีปีกค่าตัวแพงกับสโมสรโดยอาจจะปล่อยเขาออกจากทีมนะครับเพื่อระดมเงินในการเสริมทัพในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ตัวรุกทีมชาติบราซิลกลายมาเป็นตัวหลักของทีมปีศาจแดงภายใต้การคุมทีมของเจ้านายเก่าอย่างเอริกเทนฮากภายหลังเจ้าตัวย้ายออกจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัวสูงถึง แปดสิบหก ล้านปอนด์นะครับแต่ด้วยผลงานที่ไม่สม่ำเสมอของแอนโทนีทำไปเพียงแค่ สิบเอ็ด ประตูเท่านั้นนะครับจากการลงสนามทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ นัดที่ลงสนามในทุกรายการทำให้ในตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมองหาตัวรุกรายใหม่เข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้โดยตามรายงานล่าสุดของดีนโจนกูรูซื้อขายตลาดนักเตะได้ระบุว่าในตอนนี้ผู้บริหารระดับสูงของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยินดีที่จะปล่อยตัวแอนโทนีออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ขณะที่เอริกเทนฮากเชื่อว่าพวกเขาควรที่จะเก็บแอนโทนีไว้กับทีมต่อไป เนื่องจากกุนซือชาวดัตช์เชื่อว่านักเตะจะสามารถกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้ แต่ก็มีรายงานว่าพวกเขาได้เริ่มมองหาตัวแทนแข้งทีมชาติบราซิลแล้ว ล่าสุดนะครับซามูเอลลักเฮิร์บนักข่าวของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวซึ่งติดตามความเคลื่อนไหวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยตรง ในตอนนี้สโมสรปีศาจแดงกำลังจับจ้องนิโก้วิลเลียม และได้ทำการส่งแมวมองไปติดตามฟอร์มของแข้งรายนี้ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา โดยแข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีทำไปได้ สิบ ประตูนะครับจากการลงสนาม ยี่สิบสอง นัด ในศึกลาลีกาสเปนฤดูกาลนี้ และสามารถทำได้อีก เจ็ด ประตูในโคปาเดเล แม้ว่าแข้งดาวรุ่งรายนี้จะเพิ่งต่อสัญญากับบิลเบาไปเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา แต่เชื่อกันว่าการย้ายทีมจะไม่มีปัญหานะครับ และคาดว่าค่าฉีกสัญญาของนักเตะจะยังคงเดิมอยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้น โดยทีมบริหารชุดใหม่ของเซอร์จิมแรดคลิฟมองว่านิโก้วิลเลียม นั้นมีราคาที่สมเหตุสมผลนะครับกับอายุนักเตะเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น เหมาะแก่การดึงมาร่วมทีมและสามารถสร้างทีมในระยะยาวได้ แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไร เหมาะหรือไม่ที่จะขายแอนโทนีออกจากทีมในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ เพื่อระดมทุนในการเสริมทัพปีกคนใหม่ ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูยังไม่รีบร้อนต่อสัญญาใหม่ไมนูตอนนี้ The Athletic ได้รายงานว่า ในตอนนี้ทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้รีบร้อนนะครับที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับคอบบี้ไมนูดาวรุ่งอนาคตไกลในตอนนี้ ถึงแม้ว่านักเตะจะทำผลงานได้อย่างโดดเด่นก็ตาม โดยแข้งวัย สิบแปด ปีได้รับคำชื่นชมอย่างมากนะครับจากผลงานในซีซั่นนี้ หลังก้าวขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของสโมสร และการทำประตูล่าสุดของเจ้าตัวช่วยทีมบุกชนะวูฟแฮมตันสุดมัน สี่ ประตูต่อ สาม ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในเกมพรีเมียร์ลีกถึงแม้ว่าจะมีข่าวเรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรนะครับ และมีรายงานว่าสโมสรจะทำการเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับคอบบี้ไมนูเพิ่มเติม แต่รายงานล่าสุดจาก The Athletic นะครับได้ระบุว่าทีมปีศาจแดงจะไม่รีบทำข้อตกลงใหม่กับนักเตะหลังเพิ่งมีการเซ็นสัญญากันออกไปเมื่อปีที่แล้วนะครับจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมออปชั่นขยายสัญญาได้อีกหนึ่งปี โดยรายงานได้เผยว่าข้อตกลงปัจจุบันของไมนูมีการเพิ่มค่าจ้างขึ้นตามผลงานอยู่แล้ว และตัวเลขค่าเหนื่อยก็จะเพิ่มขึ้นมาตั้งแต่ฤดูกาลนี้แล้วนะครับทำให้ไม่มีความจำเป็นต้องรีบร้อน โดยไมนูลงเล่นไปแล้ว สิบเจ็ด เกมรวมทุกรายการให้กับสโมสรฤดูกาลนี้ทำไปได้ สอง ประตูนะครับในเกมกับวูฟแฮมตันและอีกลูกในเกม เอฟ เอ คัพนะครับที่ชนะนิวพอร์ตเคาน์ตี้ในรอบที่ สี่ ที่ผ่านมา และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้านะครับของวันที่ สาม มีนาคม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ
Yeah, wow, shorty making bounce. Mama see the put cuffs on my cardiac. Took my breath away like a heart attack.